ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่ร้านเฮือนม่วนใจนะคะสดาเคยรีวิวที่นี่ไปแล้ว แต่ว่าสดาชอบร้านนี้ก็เลยมากินอีก ตอนนี้พี่น้ำอยู่กันเดอะแก๊งเหมือนเดิมให้เหล สาวๆเฮียโบ๊ท มืดเชียว มาดูกับข้าวกัน โอ้ย คือสั่งมาตอนนี้เต็มโต๊ะมากๆ ดูเลย
ขอพี่น้ำปลาเขาหน่อยดิ น้องคะ
อันนี้ แกงฟักไก่ มีปลาทอด มีอันนี้อะไรเฮียโบ๊ท
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำพริกหนุ่ม
แกงฮุก
แล้ว แกงโฮะ
แกงโฮกแกงโฮก
น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ออเดิร์ฟเมือง แล้วก็ลาบคั่ว
หิวมากวันเนี้ย
แล้วก็อันนั้น เฮ้ยขนมจีนของเขาเอามาจากตรงนี้เขาอยากชิม
เอาไป อร่อยอะขนมจีนอะ
แล้วกวางสั่งอะไรนะแหนมอะไรก็ไม่รู้
จินเอาเอาเอาฟักมา
ไหวไหมกวาง เอาฟ้าไปให้เจเบียร์สี
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
นี่
ไหนมึงชิมมัน
ยังไม่ได้ชิมเลย
มึงชิมมึงชิม
อืมอืมได้ได้
เดี๋ยวจะลองชิม อันนี้ดูว่าอร่อยไหม แต่ตอนนั้นเหมือนเหมือนพี่จะชอบนะ ลองชิมอันนี้
อืมแต่เปรี้ยวนิดๆแต่คือมันไม่เหมือนหมูเนาะอืม
อันนี้ออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็มีอะไรอีก
เหมือนไส้กรอกสาม
เขาขอฟักทองไม่ฟักทองไม่มีเหรอ อันนี้อะไรหมู
มานี่ต้องมานี่ต้องกินน้ำพริกหนุ่มเนาะ
เอามะนาวได้ อืม
หมู
ไม่มีไม่ผมสั่งแก๊ปมาด้วย
หมู
ก็ไม่เอาหมู ไม่รู้อ่ะแต่เนี่ยจะใส่เนี่ย
มันไม่แกงอะไรเหรอ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนน้ำพริกหนุ่ม
งั้นไอ้
ฮังเล
ขอ
ฮังเล
หน่อยได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะขอ
แกงฮังเล
มันก็ไม่เปรี้ยว
อืมเกี่ยวกับผักเนาะ ปกติต้องมีฟักทองอ่ะ ไม่มี
เบียร์มึงลองกินดูแล้วมึงว่าเหมือนวันนั้นไหม
ลาบคั่ว
แต่มันไม่ได้เหมือน
ก็เป็นอย่างหนึ่งลาบคั่วไม่มีกลิ่นเครื่องเทศ
เรื่องของเรา
แล้วก็มีปลา ใครก็ได้ดึงให้หน่อยเห็นโบทดึงให้หน่อย
อันนี้ดีกว่า
ปลา
ไส้กรอกอีสานออกเปรี้ยวหน่อย
น้ำเปิดดู ของละ
แสดงที่ทำไมเอามันเหมือนไม่ถึง
สาวๆเป็นไง
อร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยไหมเนี่ยแกงฟักอะ
เพราะปลาหมึก
หรือยังไม่ได้ชิม
ถ้าปลาเหนือจะเป็นอย่างเงี้ยจืด
อืม เป็นเหมือนแกงฟักจืดๆ อันนี้อะไรนะเฮียโบ๊ท
แกงฮุก
แกงโฮะ
มันคล้ายๆเป็นผัดวุ้นเส้นเนาะ
ไม่ใช่เนื้อเนาะ
อืมนะ
แกงโฮะไม่รู้จักอะแต่ลองชิม กวางแต่ปลาเนี้ยมันมีความเหมือนเป็นปลาแบบปลา
ปลาแดดเดียว
ปลาส้มๆอะ
หนูหนูพี่ขอขอมะนาวหน่อยได้ไหม
ปลาเดียว
อยู่อยู่ได้ไหมไม่
ปลาแดดเดียวไง
อืมเหรออร่อยไหมอ่ะ
กวางกวางจิ้มแหนมเป็นไง
อร่อยนะเดี๋ยวขอมะนาวอีกนิดนึงเนาะพี่ชอบเปรี้ยว
นี่ขอมะนาวอีกนิดนึง
อุ้ย
ไหนลองชิม เขาชอบกินไอ้นี้มากกว่านะ เขาเรียกน้ำพริกอ่องปะ นี่น้ำขอแคบหมูหน่อย
แต่ว่าแคบหมู
แคบหมูต้องกินแบบนี้นะอันที่แบบมีมันอ่ะอ้วนๆอ่ะ อันผอมๆปุ๊บไม่งั้นไม่อร่อยนะ
อืมน้ำพริกอ่องอร่อย
อืม
เอ้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกงโฮะ
แกงโฮะอร่อย
เอ้ยแกงฮังเล
อร่อย แล้วก็คือทำอะไรเสร็จ จริงๆแล้วขอแตงเขาอะชอบกินผักโขม
ปกติกวางไม่กินแกงฮังเล
เอออันนี้อร่อย กินนิดๆหน่อยๆได้
อืมอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆโดยรวมก็โอเคอ่ะ
อืม อร่อย
เพราะปกติอาหารเหนือเราไม่ถไม่ถนัดมากแล้วแต่เนี้ยอร่อยดี
ขนมจีนก็พอได้ป่ะ
อืม
ต้องถามที่ไหน
มีอะไรอีกอะ แถวนี้มันอยู่แถวไหนพี่บด ไม่รู้
จีเบีย
จี พี เอส ทุกอย่าง
จี พี เอส เลยกดชื่อร้านแล้วก็มาเลยนะจ๊ะ บางทีต้องช่วยตัวเองกันบ้างนะ
อยู่ใกล้ๆเนี้ยใกล้ๆ
เพราะ
เป็นท่านสนามบินเนาะ
ใกล้ๆเป็นท่านสนามบิน
ใช่ป่าวะ
ว่าอย่างไรยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนแต่ว่าเรากด จี พี เอส มา
อืมมันเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตอ่ะ
โอ้ยตะกี้นี้แฟนคลับสดาคุณพลอยเอามันเพื่อเชื่อมเหมืองเชื่อมมาให้
น้ำพอได้
สะพรึงมากเดี๋ยวสดาจะรีวิวให้ดูขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆคอยบอกว่า จะไปไหนแนะนำร้านนู้นนี้อืมน่ารักสุดๆเลย เวลาเรามากจะถ่ายที่พัก ที่เราอยู่เป็นบ้านญาติเฮโบสบ้านพี่ชายเฮโบสแล้วก็กดไปโดนลบเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ใหม่ <laughs> เสียใจมาก
เหมือนนะคะไส้กรอกอีสานอะ
อันนี้แปลกๆดีนะเป็นวุ้นเส้น
เนี่ยแกงโฮะอร่อย
อืมแต่มันใส่หน่อไม้ไม่ชอบหน่อไม้อะ
ยังไม่ได้บีบเลย จะอร่อย
น้ำพริกหนุ่มอร่อยไหม
ไหนมะนาวอยู่ไหนวะนี่อ่ะ เดี๋ยวมันให้มันบีบ
น้ำพริกหนุ่ม
เอาเยอะไหมเนี่ยเนี่ยบีบใส่เนี่ย
กินไม่ค่อยเป็น ก็ได้
นี่
ขนมจีนชอบกินเลือด
เป็นเหมือนที่แม่ทำ อันไหน ต้องน้ำพริกหนุ่ม
พี่น้ำกินแหละ
แหนมอ่ะจิ้นจิ้น
จิ้นจิ้นจิ้น
คืออะไร ขอขอแตงกวาด้วยค่ะ
สองสาวพี่น้อง
กินแหนม น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม กวางชอบกินแหนมเปรี้ยวๆแต่โซดาไม่กินแหนมกินไม่เป็น มันเหม็น
กินแหนมกินข้าว
อืม
ทุกอย่างพี่กินเป็นหมด
หมู
กินอาหารเหนือบ่อยกินประจำ เนาะ
แกงฟักเราก็ทอด
ชอบฟัก
อืมชอบฟัก
แต่ฟักจะไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนบ้านอืม
บ้านเราจะเป็นกะทิเยอะ อันนี้น้ำไม่กะทิ หกอาทิตย์กว่าแล้ว เดี๋ยวถ้าจะไปแล้วกับร้านเฮือนม่วนใจ๋โอเคเลยกระดำมาซ้ำอ่ะ อร่อย
อันนี้ไม่ใส่นะ
ไปแล้วนะสาวๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย